สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ 724 Market นะครับแล้ววันนี้เราจะมาแนะนำรถเก่านะครับรถมือสองดีๆ สวยๆนะครับถือว่ามีคันเดียวในโลกเลยนะครับกับเว็บไซต์นะครับต่อประกันรถ .com นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จะนำเสนอของคันไหนนะครับเป็น NISSAN JUKE นะครับเครื่องยนต์ 1,600 CC นะครับเป็นตัว V นะครับ V 2014 นะครับเลขไมล์นะครับ 128,000 กว่ากิโลนะครับ ทะเบียนป้ายของจังหวัดเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ราคาน่าสนใจนะครับอยู่ที่ 309,000 นะครับ ราคานี้นะครับเรียกว่าเป็นราคาที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นรถสไตล์แบบเรียกว่าวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ให้รูปโฉมนะครับที่แปลกตานะครับ เขาเรียกว่าเป็นแบบ cross นะครับ sub cross นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเรียกว่าการขับขี่เนี่ยนะครับจะดูสมบุกสมบันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ลักษณะรถยกสูงนะครับ แล้วก็เหมาะมากสำหรับทางคนที่เป็นเรียกว่าผู้หญิงนะครับจะชอบมากๆนะครับ เพราะว่าเวลาเรานั่งรถสูงๆเนี่ยนะครับ มันจะเรียกว่ามีทัศนวิสัยนะครับที่ดีนะครับ เวลาในการขับขี่นะครับ มองเห็นได้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยนะครับ ก็มาดูได้นะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเบาะนะครับให้เป็นพื้นราบได้นะครับ ในตัวด้านหลังนะครับ ก็วางของจุของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็แน่นอนครับเป็นแบบ 1,600 CC นะครับ ก็เครื่องขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เรามาดูแผงหน้าปัดกันนะครับ ตัวคอนโซลนะครับ ก็เป็นลักษณะการดีไซน์ลักษณะเฉพาะตัวนะครับ ก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวคันเกียร์เอยนะครับหรือว่าตัวระดับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็หน้าจอหน้าปัดนะครับ ออกแบบได้สอดคล้องนะครับเข้ากันทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Multi Control นะครับ ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ จะเห็นว่าแผงหน้าปัดนะครับ ออกดีไซน์นะครับ ให้เรียกว่ามองถนัดชัดตาเลยทีเดียวนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของความเร็วกิโลรถนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของความเร็วรอบนะครับ แล้วก็จะมีระดับของวัดน้ำมันเชื้อเพลิงกับอุณหภูมิของความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ มีไฟตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ บอกอุณหภูมิภายนอกนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ เห็นว่าด้านในเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ การตัด ตัว เย็บเบาะนะครับ ดีไซน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบ เอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ เบาะดำด้ายแดงนะครับ ก็เรียกว่าสไตล์สปอร์ตอย่างแท้จริงนะครับ เรียกว่าทั้งคันเลยนะครับ ทั้งคันนะฮะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะด้านหน้าหรือด้านในนะครับ อันนี้ให้ทั้งเบาะหน้าและก็เบาะหลังนะครับ การทำสีภายในนะครับ ก็ถือว่าเป็นทำสีทั้งภายในและภายนอกนะครับ เรียกว่าเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ปีผลิตรถนะครับของคันนี้นะครับอยู่ที่ปี 2014 นะครับ สีรถก็เป็นสีแดงนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ได้เลยนะครับ เป็นฟังเสียงเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นของ NISSAN JUKE นะครับ V 2014 นะครับ ตัวนี้เลขไมล์นะครับ 128 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะนัดดูรถได้นะครับ รถให้เจ้าหน้าที่ทางโลเข้ามา นะครับ รับประกันรถ 1 ปีสูงสุด 40,000 กิโลนะครับ แล้วก็การันตีคืนเงินภายใน 5 วันนะครับ หากท่านรับรถไปแล้วนะครับ เกิดไม่ถูกใจนะครับ มีการตรวจสภาพรถนะครับ มากกว่า 200 จุดนะครับ มีการ inspection นะครับ ทุกคันนะครับ มีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง แล้วก็เงื่อนไขต่างๆเนี่ยเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์นะครับที่ผมทิ้งไว้ได้นะครับ หากใครมีสนใจนะครับเพื่อนนะครับลองแชร์วิดีโอนี้นะครับไปให้เพื่อนดูนะครับ รับรองว่าเพื่อนที่สนใจในรถรุ่นนี้อยู่นะครับ อาจจะตัดสินใจรถซื้อรถคันนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวถ้าหากมีรถคันอื่นที่น่าสนใจนะครับ เราจะมาแนะนำกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ